ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Money Channel กันอีกแล้วเนาะ วันนี้นะคะเขาจะมาแนะนำการสมัคร Twitter เนาะ ปี 2020 ให้ดูกันนะคะ ไปดูกันเลย เพื่อนๆขอเข้ากันมาเยอะมากเนาะ โอเคนะคะ ไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยเราต้องไปโหลด Twitter ก่อนนะคะ คือตัวนี้เลยเนาะ ต่อมานะคะ โหลดเสร็จแล้ว ให้กดเข้าไปเลยเนาะ แล้วก็กดสร้างบัญชีนะคะ กดใส่ชื่อหมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็วันเกิดของเราให้เรียบร้อยเนาะ เสร็จแล้วนะคะ กดคำว่าถัดไปได้เลยเนาะ ต่อมานะคะ กดคำว่าถัดไปเหมือนเดิม กดคำว่าสมัครได้เลยค่ะ แล้วรอ SMS นะคะ ที่จะส่งมาในเบอร์โทรศัพท์เราเนาะ พอได้แล้วนะคะ กดคำว่าถัดไปได้เลยเนาะ ต่อมานะคะ ตั้งรหัสผ่านของเราเองได้เลยนะคะ ใส่ตัวอักษรนะคะ แล้วก็ เลขนะคะ ตัวเลขได้เลยเนาะ กดถัดไปได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ อัปโหลดรูปส่วนตัวของเรานะคะ ใครที่ยังไม่สะดวกก็สามารถกดข้ามไปก่อนได้เลยเนาะ สำหรับใครที่สะดวกก็กดใส่ไปได้เลยนะคะ แล้วก็ค่อยกดถัดไปนะคะ มา อันนี้ประวัติส่วนตัวของเรานะคะ เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เนาะ แล้วแต่เราเลยนะคะ เขาจะไม่ใส่ก่อนเนาะ กดข้ามไปเลย อันนี้คือซิงค์ผู้ติดต่อในโทรศัพท์ของเราเนาะ จะซิงค์หรือไม่ซิงค์ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะ โอเคเนาะ ต่อมานะคะ เลือกภาษาเป็นภาษาไทยนะคะ กดติ๊กไปเลยแล้วกดถัดไป ต่อมาเลือกความสนใจของเรานะคะ กดถัดไปได้เลย ก็จะขึ้นบุคคลที่เราแนะนำให้ติดตาม เราสามารถติดตามเขาไปได้เลยนะคะ หรือว่าไม่ติดตามก็ได้เนาะ
ก็เข้ามาข่มขู่ ก็บอกว่าไม่กลัวอยากแจ้งความก็แจ้งไป ก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชนนะคะ
เป็นอันสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าอยากดูข้อมูลส่วนตัวของเรากด 3 ขีดมุมซ้ายบนกดข้อมูลส่วนตัว แล้วก็มาตั้งค่าเนาะ โอเคนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็กดติดตามนะคะ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ